ทำไมความดันสูงสูงหมอถึงไม่ถอนฟันให้นะคะ ความดันปกติของคนเราเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ถ้าเกิดเริ่มสูงเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ เนี่ยจะเริ่มสูงแล้ว แต่ว่าที่หมอกังวลมากๆเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยหมอจะเริ่มพิจารณาแล้วว่าอาจจะไม่ถอนฟันให้นะคะ เพราะอะไร เพราะเวลาที่ถอนฟันเนี่ยนะ ในตัวยาชาเนี่ยมันจะมียาหดหลอดเลือดอยู่ พอเอ่อหลอดเลือดมันโดนบีบเนี่ยมันจะทำให้ความดันสูงขึ้นไปอีก พอความดันสูงมากๆจะเกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยแตกได้ เป็นอันตรายกับคนไข้นะคะ อาจจะเสียชีวิตได้เลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีภาวะความดันสูงอยู่ แล้วก็ได้รับยาอยู่เนี่ยหมอแนะนำให้ถอนฟันตอนเช้าหลังจากที่เพิ่งกินยาลดความดันเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดใครความดันสูงอยู่แล้วก็ไม่ไปรับยาด้วยเนี่ยต้องระวังนะ เหมือนกับพกระเบิดติดตัวอยู่ตลอดเวลา เส้นเลือดจะแตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รีบไปหาหมอเลยนะคะ